เอาลิ้นเก็บเล็บแมว
เออเอา เมื่อคืนยีราฟกินใบไม้
ก่อนที่ท่านจะเข้าชมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดไปที่ทั้งหมดเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากอีสานส่มแข่ว
เอาไปใส่ก่อนนี่ล้มหินบ่ เอ้ยพี่น้องกูนะ
ยังว่าอยากมาอีกมันหนักมาก
เอา พวกอย่างเงี้ยก็เป็นสิละ
นักไข่วะนักตะไคร่เด้พี่น้อง ไก่หน่วยละโลพุ่นเนาะ
มาเก็บยังติดคุณทำอยู่โอ้ยไม่เคยเก็บโอ้จักนะ
เอาแต่ขี้งัวยังกินไหม เอา
กูแล้วว่าน้องวะ
หาเก็บเล็บแมวกัน กูมาอย่างเนาะบาดนี่บ่ พี่น้องเอ้ยคุณนะ ไปครับไปไปไป ไปไป
ยับมากันนะ นั่งทางผีกันนะนั่งน้ำกูนี่เออ
เดี๋ยว เอ้ยเอ้ย
เล็บแมวเล็บแมวเล็บแมวนั่นปลาโน่นน่ะ
เล็บแมวครับ เล็บแมวก็บ่จอดจักเทีย
โอ้ยฮอดแล้วฮอดแล้ว
โอ้ยอย่างเงี้ยบวกคุ้ยชัดๆเลย
เดี๋ยวหาบุงเล็บแมวกัน
นี่เด้ มาอย่างก่อนเดี๋ยวเนี่ยผมพามาเอาถามกันนะ
มาเก็บบุกกับเล็บแมว
เก็บบักบกกับเก็บบักลิ้มแมว
เก็บเล็บแมวกันนะเดี๋ยวทุกอย่าง
กินหมดหมดเด้
ขนมโคกผู้สาวบ่
เสียบขนาดเลยไปเย็นมันจะเมียเอาอยู่หั่น ว่าผัวอันก็เฮ็ดน้ำโคกอยู่ล่ะทางพี่จ้องอยู่สิ
ย่องเมืองนม
จะบ่ล่ะบ่โลกจิตปานนั้นดอก
เจ๊ แม่นอยู่ว่าเจ๊รอแนมไล่เลย
บ่ อยู่ไส
ที่ปากกัน
มีเว้ยดิ
เว้ยไล่เงี้ยเห็นนมเนาะ
นั่นน่ะบ่ล่ะ
ไป ว่มตั้งเขาบ้านกันเบิ่งไปฟังหาบ่ ไปมองเห็นเลยเอาเห็ดเพื่อเพี้ยนขับเข้าแม่
โอ้ยเพื่อไหนกับพวกเราย่านปิง
หมากเล็บแมวพี่น้องเอ้ยเอา
บ่ค่อยดกปานใดดอกพ่อได้เก็บนะครับ
พูนทางผมจังดก ซี่พี่น้องเพิ่นมึงเนี่ย โอ้ยนี่บ่ค่อยเห็นโดนแล้วเด้ครับนี่หมากเล็บแมวนี่
ปลานี่มันหน่อยวะ เห็นปะ
นี่ครับ
ปูนมองมัน ซูมเข้าไปกล้องนั่น
นี่ นี่พี่น้องเล็บแมว
มือยาวสาวได้สาวเอาเขาว่า
เล็บแมวครับ ผมเคยกินอยู่ครับตานี่หน่อยคนนี้ ตาหน่อยเคยกินอยู่
ที่มึง
บ่เขาว่าน้ำบอกเล็บแมว
เนี่ยมือยาวสาวได้สาวเอา
เล็บแมว
เรือสิฮอดเฮียนเด้นี่ย่างมาตอนโรงเรียนตะกี้ แวะเก็บเล็บแมวอีหลี น้ำขางข้างอ่ะ ไปแล้วคนนึง
น้ำ
ก็เฮียนข่อยก็บ่หน่อยเด้ตะกี้
เก็บไปฝาก
สาวบ่
ฝากเด็กหน่อย
ฝากผู้สาว สาวมากินเล็บแมว
บ่ได้ใส่ถุงมือมานำเนาะ น้ำคักเฮ้น้ำเพิ่นนี่
นี่มีประวัติบ่สานี่ตั้ง เสียบริสุทธิ์อยู่นี่บ่
แม่น
ผู้ใดเอามาฆ่า
แยกว่าเดี๋ยวเขามาฆ่าละ
ในวัน
เอายางไปหยังทางคุณพี่ไหม
ถ้าอ้อมสาเล่นนะ
โอ้ยคันว่าเก็บบักเล็บแมวก็เก็บบักเล็บแมวนี่
แต่ใช้แต่ของเก่าที่เด็ด
นี่ครับปลาหนึ่งครับผม เล็บแมวครับเกิดอยู่กลางโคกกลางป่าเลยพี่น้อง
หมดรถยัง
หมดเลย
ไอ้มือยาวสาวได้สาวเอาคือทางนี้ท่านว่าเนาะ
มือหวดบ่ได้
น้ำดำแมนมดเด้อพี่น้องน้ำดำเล็บแมว
หาอยากเดี๋ยวแต่อยู่ป่าหิมพานต์นี่แหละ
เนาะ
ป่าโนดาด นอนดับแมวเนาะ
ตาโนดาดสิ เก็บเล็บแมวครับ สร้างเตาครับ เตาเลียดซิ่ง เปลี่ยนชื่อให้อีกเลยดิ
มือละซื้อครับผม
มือละชื่อ <laughs> อันนี้ยังชื่อเก่าอยู่นี่
เตาลิ้นซิ่ง
แยกบาร์เบอร์นี่
เปลี่ยนเป็นลิ้นซิ่ง
ถือขั้นไฟติ ไม่สิสัมภาษณ์ให้พี่น้องมึงกัน นี่บ่ ซ้ำเลยพี่น้องเอ้ยผู้ใดลงมาใจร้ายตีเลยลงคอเถอะ ไป บอกเฮาผู้ใด
แม่กูเมาเหล้า
เลี้ยวไปซะนะ ดีแล้วเพิ่นตี
กูบ่รู้เรื่องเลย
ความหักตัวน่ะ
ความหักล้วนๆนี่นั่นหักหลายนี่เลียดออกความ
หักหลายเด้จะซ้ำ
หักแล้วรู้
ไปเฮ็ดหยังล่ะเพิ่นคือตี
ยืมโทรศัพท์
เอาคือย่างดูแถวบ้านเหมือดอยู่นี่ไหม มันบ่มีอยู่ทางนั้นมาเอาอยู่นี่ไหม โอ้ย พี่เก็บบ้านเหมือดอยู่
หักก็ไปหักมากูตายครับหมอ
บ่ตายหรอกรักวัวให้ผูกรักลูกให้ตีเพิ่นสิว่าบ่
เออมึงก็ไปลองถือเบิ่ง มึงสิรู้สึก ว่าคืนนั้น
บ่ได้นอนเฮียนเลย
ดีแต่กูบ่ฆ่าคนตาย
ฆ่าไปล่ะ
รักแล้วไปทั่วทิศทั่วแดนน่ะตามป่าตามเมืองบ่ได้ศูนย์เนาะ
ลงคนอื่นติ อย่าหาเห็ดบ่
เก็บเล็บแมวครับ
แต่มีงานกับแม่นซ่าแล้ว จะได้คิดกัน ก็มื้อคืนข่อยก็ศูนย์บ่อย่างนี่แทนที่สิเปิดฟังแต่เจ้าของแม่นสวดใช่ไหม หน้าบ้านเฮานั่นล่ะ
พาไปเก็บเล็บแมว
ไม่ไปบอกชื่อนะ
เอาบักเล็บแมวไหม
ปักหมดแล้วน้ำ พี่มาหมองมันดกอยู่นะ
ไปกับภาพไปที่ละ
เก็บมาพกนะไปพาห้องครัวมาพก
บ่น่าเราไปรอหาเจ้าอยู่เด้
เจ๊บ่
บ่แว่ปะ บ่เห็นเจ้าบ่แว่ปะ
เจ๊ เจ๊แดงอ่ะ เว้ยบ่ได้ดอกกุหรี่บักอย่างคัก บ่อยากพบพ่อ
อันนี้รถเจ้าแว่แท้
ท่านอาการนี่คือแบบ เขาจะคุยกันเถอะ ว่านั่นแหละ
โอ้ยก็บ่อยากให้แว่ดอก
บ่อยากให้คนอื่นมา
คนนี้เก็บมาทำไม
ไปภาวนาอยู่ไปอย่าแว่เด้ออย่าแว่เด้อ
เพราะติดห่วงน้ำกูแต่พอตัวกูบ่มีปัญหาดอก คนอื่นเขารับบ่ได้ทางแก เสียจากความหอม
อ๋อเก็บมันเหมือนเมีย ยังคือใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัวเสียอยู่นี่เป็นใจมันห้วนหนึ่งไหนบ่เดียวนี่
นั่นแหละมองหันละ มาหมองมันดกสินะ
มันดกแล้วนี่
มันไม่น้อยมันแห้ง
ย่างดูป่ะ
สิผ้าทั่วปลามันสิคำก่อน
มันทั่วอีหยังมันหม่องทั่วเลยนี่
เอ้ยบ่คันเห็นกินนารีลงสิดอกงามแรง
เก็บ
หวานดีจ้ะล่ะ
หวาน
สิลงน้ำบ่นี่ลงน้ำบ่นี่
ลงไปยังน้ำเบื้องน้ำเลยไหมน้ำบวกกล้วยไม่หอยปิ่งนี่แหละ เหี้ย
จริงบ่มีหรอก
ลงเด้อ
ลงให้พี่น้องคุณเบิ่งเนี่ย
บอยพอ
จิกเทียเนี่ย
แนวอื่นมันจะลงอยู่ ที่เป็นไฮโลไปงั้น6 4เอาไปจะลง เออ เจ็บ
นะ
เออ
น้ำตำดิมั้งหั่น น้ำตำมึงเนี่ยก่อน ฮะ
ตำไม่ก่อน
น้ำตำไม่บ่
ลืมข้าวอ่ะ ลงว่าดิกันไว้ยกเสียงออกไป
น้ำตำเนี่ยพี่น้องมันถามมึงน้ำตำแล้วเสียงห้องฟังเอ้า ห้องทำไมห้องทำไม
ห้องเว้ยแล้วไม่ได้มีห้องโอ้ยเนี่ย ผู้ใดก่อน มีใครก่อน บ่ฮู้จักล่ะเขาก็สิว่ารอกันล่ะเต้า มาในแก๊งนี่ให้เขาก็ฮู้ไปเฮ็ดคลิปใส่อีกแล้ววันนี้บ่เห็นบ่เขาถาม
ว่ามันไปซื้อนมโคก็ยังเดี๋ยวนำอยู่ไหมก็เลี้ยวไป
คนดังแม่เต๋ามั่วอยากว่าของดังเลย แล้วก็ถามไปเฮ็ดคลิปใส่อีกแล้ววันนี้
เขาบอกไปรีวิวกาแฟเนี่ยครับ
แต่กูบ่รอเขาก็ถามนั่นแหละเดี๋ยวมื้อใดเฮาอันนั้นก่อนโอ้ยสิไปรีวิวให้
รีวิว
บ่ได้เด้ต้องมีค่าเด้ค่านั่นนี่
มีค่าคั่วเด้
กาแฟแกะกาแฟฟรี เดือนหนึงอ่า
เก็บเล็บแมวครับบรรยากาศยามค่ำครับ
มันก็ย้ายไปเฮ็ดงานโรงพยาบาลเพิ่นน่ะ
เรียกเล็บแมวดู
โอ้ยหนีเด้อ
อ๋อ ต้องได้ทุกสถานการณ์นี่เอาก็ได้อู้เอาก็ดู
หน่อยบ่เรียกขันหน่อย
เอา หามีสาวไม่ห่างไม่ใหม่สนใจเห็นนี่สเต็ปลิ้นเนาะ
เอาลิ้นเด็ดเลยมึงเห็นวะ
ใจ
บ่อยากให้ทำน้ำ
นี่แม่ล่ะ
บื้อปุ่นเสียงยำพี่น้องเอ้ย
ที่เด็ด
เด็ดกันนะ
นี่
เอา
เอาลิ้นเก็บเลยแมว
เออเอา เมื่อคืนยีราฟกินใบไม้
ถือกลับไปว่าตายยังไงเรียกอะไร เอาต่อ ไปให้เล็กหน่อย
ไปลองขอชีวิตบ่
ไปเก็บตื้มอีก
เดี๋ยว
เล็บแมวครับ ไม่พี่น้องคนเบิ่งกันนะในไลน์ทำได้แล้ว
มาคู่บ้ามันกินดูแล้ว
โอ้ครับพี่น้องครับพี่น้องครับได้หลายครับ
มือหลังเขายังมาเก็บไหม
เจ็บเลยไม่ออกก็เจ็บบางยาวออกจากกางเกงได้บ่ครับเนี่ยพี่น้อง
เก็บข้าไว้นะ
บักบกเรื่องทั้ง
บ่คำแล้วมานั่งซุมือนี่มักเล็บแมวนี่ ใส่มือมึงดู โอ้หลายๆแห้งเลย นี่ครับ
กินได้ไรเขาจะไปฝากลูก
ได้กินบ่ได้กินนี่ เล็บมาสินี่ เล็บแมวครับผม
เห็นว่าปลาคอ
เล็บแมวพี่น้อง
แม่มึงพญาเพิ่นเป็น มึงเห็นบ่น้ำวน นี่พี่น้องมึงนั่นน่ะ นี่แหละ
เออ
ปองพญานาค มึงเบิ่งน้ำวนเห็นบ่ ที่นี่อยู่919
บ่ต้อง ฝากเลยฝากเลย
ฝากอัน
ฝากดีๆฝากดี
ตาม ฝากติดตามสามส่มแข่วด้วยครับผม รับประกันครับ
กดแชร์นี่
ฮอด กดแชร์กด subscribe ครับ
กดไลค์
ถือว่าลิตนลูกหลานบ้านเฮาครับผม
<laughs> ขอลองเลยบ่
ที่ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆเริ่มต้นมันอาจสิบ่
มื้อนี้ผ่อนคลายมื้อนี้
ครับเริ่มต้นอาจสิบ่ work กว่าไหน
มื้อนี้ผ่อนคลายมื้อ
ต่อไปอาจสิ work กว่านี้หรือมีหยังที่ดีกว่านี้แจกพี่แจกน้องตลอดคือผมบ่
บ่ต้องเว้าหลายเอาจังซี่เดี๋ยว บ่ต้องเว้าหลายยายห่างคือ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเพียงพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้ครับสำหรับการทริปการเก็บหมากเล็บแมว ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามนะครับ
บอกเอง
เอา
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดแชร์กด Subscribe กดติดตามของอีสานส่มแข่วด้วยครับผมกับผมยังไรครับมื้อนี้พามาเก็บเล็บแมวเถอะ
ทริปเล็บทริป
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทริปเก็บเล็บแมวเนาะ
ครับผม
ครับ